ศิลปินของเพลงเอกนั่นเองนะครับผมพร้อมกันหรือยังฮะ พร้อมแล้วใช่ไหมครับแม่ยกพร้อมหรือยังฮะพวงมาลัยเงินมือเตรียมหรือยังฮะ เตรียมโอเคนะฮะถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งเราขอเคลียร์เวทีแป๊บหนึ่งนะครับผมเพราะว่าคนแรกนะที่ท่านจะได้พบนะฮะ นั่นก็คือ คุณกีตาร์นั่นเองน้องกีตาร์ของเรานะครับผม รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอเคลียร์เวทีแป๊บนึงนะฮะ เตรียมดีๆนะครับพวงมาลัยเงินนะฮะดอกไม้นะครับ มีป้ายไฟนะครับโบกสะบัดเลยนะฮะโบกสะบัดเลยนะครับ พร้อมนะฮะถ้าอย่างนั้นนะครับผมเดี๋ยวขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับผมน้องกีตาร์คุณตันติกรเมืองหนองวาจากศิลปินรายการเพลงเอกซีซั่น2ครับ
สวัสดีครับ เสียงปรบมือข้างบนดังมาก มีแรงเหลือเต้นกับพี่ไหมครับ <laughs> เมื่อสักครู่นะครับรู้สึกว่าบรรยากาศในงานนี่คือ happy แล้วก็สนุกสนานมากวันนี้ผมนะครับกีต้าร์ตันติกรนะครับศิลปินจากค่ายเพลงเอกครับ ใครเคยดูรายการเราบ้างไหมครับ โอ้ ขอบคุณนะครับเมื่อสักครู่อยู่ด้านล่างมีน้องๆหลายคนนะครับมาจิ้มทายชื่อแต่ละคนว่าคนนี้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรใช่ไหมครับจากเพลงเอกขอบคุณมากๆเลยครับก็ยังไงฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับพวกเราจะมีผลงานอีกมากมายเลยนะครับสามารถเข้า YouTube นะครับศิลปินเพลงเอกได้เลยนะครับ วันนี้นะครับรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ ได้อยู่ในช่วงเวลาดีๆแบบนี้ครับที่ผมพยายามพูดอยู่เพราะว่าให้ทุกท่านนั่งพักก่อน <laughs> ก็วันนี้นะครับงาน Power of Smile นะครับรอยยิ้มพลังแห่งรอยยิ้มนะครับสู่ความเท่าเทียมวันนี้พวกเราเพลงเอกก็มากันหลากหลายคนแล้วก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับในช่วงเวลาดีๆแล้วก็มาร่วมมอบความสุขให้กับทุกท่านนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมขอเริ่มเพลงแรกชื่อเพลงว่าเหมือนเคยเคยฟังไหมครับ ถ้าใครร้องได้ช่วยร้องนะครับใครช่วยร้องนะครับงวดหน้ารวยนะครับ